ครับอยู่ในเกม Stickman การต่อสู้กันเรียกว่า Stickman ก็ได้ฮะ อย่างดี เราจะเล่นบทฮะ นี่โคตัวเองนั่นเลยฮะ ปรับเลือกแล้ว ไม่ปรับเลือกเลยกันฮะมันตกแล้วคนนั้นตาย แบบตุ่มนะฮะ ดี ดีเอาเอา มันฉลาดด้วยไอ้นี่ อืมผลักมันได้ มีรอบป้องกัน อืมตีไปตรงนี้ ตีมันอักตีไม่โดนอืมมันโง่มันก็โง่เลย อืม เอาเพื่อที่ขึ้นทีปลดนั่นนั่นนั่นนะอืมตัวกูโง่ yes นะฮะ นี่เป็นไง อ๋อมันตกเองฮะ ไงไงอืมโดนมือตรงนี้ yes ชนะ แต่นี่มันค่อนข้างยากอยู่นะฮะ ยากกินมาก เออ ชนะเลย นั่นกูตาย ชนะฮะมันโดนเอง มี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 นี่อย่างนี้ อืมดีดิมาดิมาดิมาดิเรียนกรรมต่อสู้ตรงกลางมาไม้โง่เลย อืม ชนะฮะชนะหลายรอบด้วย
เจว่ามาไกลเหรอ
อืม มันตกไปเอง อืมฉลาดนะมันฉมันโง่มันไม่ฉลาด อ๋อมีเน็ต โฆษณาฮะ skip skip เลย skip มาฮะทีนี้มาละ อืมเอามันตกไปเอง อะไรวะ อืม ได้ อืมเอาไม่โดนเนี่ยผมเล่นกากกว่าที่คิดฮะ มีสร้างกำแพงขึ้นหนึ่งเป็นไง อืม อันนี้มันเลื่อนมุมเลื่อนมุมเลื่อนเลย มา ไม่โดนหลายครั้งละ อืมไงเอ้ยโดนโดนอยู่วะ ต้องให้มันมาหาเราก่อนอืมชนะ อืม อืมมาดิติดติดติดกันแทงกันทีนี้เอาตายแต่เอา ฉันว่าตายทั้งคู่ไม่ได้สองว่ะกูได้เยอะกว่ามึงอีกไอ้เหี้ย อืม แล้วฮะมันโดนเองเองโง่ เป็นไงเอา อืมไม่ได้ ผมจะแพ้ไม่ได้ นั่น อืมหลบได้ฮะไอ้โง่ไอ้ชั่ว อืม เอาลงไปเองเฉยนี่ อืม เดี๋ยวเราชนะฮะเราชนะ
꽃향기만 남기고 갔 단
สี่แล้ว มาแล้ว มา ไปดูนี่อืม อืมเป็นไงผักผักเป็นไงผักเป็นไงเป็นไงฮะไม่ได้ฮะติดคอติดคอติดไอ้โง่ไอ้โง่ไอ้ไอ้โง่ อืมเอา มัน มันได้สามแล้วกูยังเพิ่งได้กูไปได้เยอะกันมันอืมอืมอืมเป็นไงเป็นไงอืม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 ตีมันไงตอนครบเป็นไงครบเป็นไงอืมอืมไม่ได้ง่ายๆหรอกอืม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 ไอ้ชั่วไอ้ชั่วไอ้ชั่ว อืมอืมอืมจะรอดไหมอืมเป็นไงโอ้ง่ายๆฮะ แบบนี้แล้วกูเกมแบบนี้ไอ้ชั่ว นี่ ใครติดตามคนต่างชาติเหมือนกันติดตามช่องผมนะ เอาชนะ ได้สิบสี่ฮะอืมหลบได้ หลบได้ ไอชั่วอืม หลบได้ฮะเปิดเน็ตนะ อืม นี่เป็นไง เป็นไงเป็นไงอยู่ตรงทางนี้ไปไม่ได้แล้วให้เห็นลูกศรสีแดงอ่ะ ไอชั่ว อย่าเพิ่งยิงฮะให้มันมามาสู่ข้างบนก่อน ดูไหมไม่โดนกูว่าละ ไงไงอืมเป็นไง ไม่ได้เอาใส่อย่างนี้เลย เฮ้ยมันฉลาดกว่าตรงนี้มันฉลาดอะอืม พี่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  มันมันได้เสียกู กูเพิ่งได้ได้อันเยอะๆเองเฮีย อืมเป็นไงเอาไม่โดน เอากูเล่นกากกว่าที่คิดเลยเฮีย อ่ะมานี่ด่านที่ผมสร้างฮะ โอ้ยเนาะ อืมเอ้านี่นี่อย่างเงี้ย อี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 ประตูเทเทอร์ไม่ต้องสนใจหรอกประตูเทเทอร์ เข้าเทเทอร์ไม่ได้เฮีย อืมเป็นไง เออโดนโดนโดนขาฮะโดนขามัน อืมหลบได้ฮะหลบได้หลบได้หลบได้ กองเยอะๆดูอะไร กำลังใช้ไมโครโฟนอยู่ อืม อืมนี่ มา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  จะรอดหรือเปล่านี่ตอนนี้ ราคายังไม่พังอยู่ตอนนี้มันพังเถอะ please please นี่นี่เอา มันท่ามันท่าตายฮะ ไม่รอดแน่ๆเฮ้ยยังรอดยังรอดคิดว่ามันไม่มี อืม อืม หลบหลบได้ฮะหลบได้ฮะหลบได้ อืมเอาไม่โดนอีกมันลบละอีชั่ว กูคิดว่าตัวเองเล่นเก่งกว่าที่คิดเลย เหี้ย ซ้ำๆอีกอีเหี้ยจะทำให้ตัวเองลำบาก อืม พี่พี่ทำพังพังเดี๋ยวพี่พี่พี่พีซ มามามา มานี่ ยิงหัวมึงอะเอ้า ไม่โดนอีกไอโฟนไอตามมาไอชั่ว น้องมันล้ม นี่ก่อนนะนี่ก่อนอืมหลบได้ฮะหลบได้ฮะทีนี้ไม่มีประโยชน์ อืมจะชนะหลายรอบไหมเอา พี่เอ้ย ยังไม่โดน เชี่ย ผีเมี่ยม ของที่เหลือลงไปไม่น้ำละ เอาไม่โดนไอไอนี่หลบได้เว้ยไอนี่ฉลาดเกินไปอ่ะ ฉลาดที่นี่มันไอเหี้ยนี่ นี่กูชนะสักทีไอ้เหี้ยนี่นี่ ตอนข้างใน
꽃 향기만 남기 고 갔
โอ้ยไอ ไอซัดอีกแล้ว
단 다.
ต่อกันอืมเป็นไง เป็นไงแบบ อ๋อโอ้ยเสื้อกดผมไม่เสื้อกด ชนะหลายรอบฮะ อืมเป็นไง จะพันอืม โอ้โหง่ายมากฮะมันง่ายมากแบบนี้ มาละ อืมเป็นไงทีนี้เป็นไง โหดไหม ชนะหลายรอบเลย ใต้ตังอะ อืมเอา อืมดิอืมเอา นี่แบบสุดท้ายอืม อืมมันไง ไอ้ชั่วเอา คุณมาแปะตรงนั้นอืม อืมมาดิ หลบได้ฮะหลบได้ฮะพี่ว่ามึงงอนนี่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 เอาเชี่ย นี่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 แย่ อืมโอ้ง่ายจังปะ ง่ายมากฮะ พอเถอะ พอเถอะ ขอบคุณที่ดูคลิปนี้นะครับ สำหรับคนคนคนที่ชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์และ subscribe นะเพื่อกำลังใจให้ผมนั้นทำซ่อมนี้ไปต่อนะครับ สำหรับวันนี้ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ